ข้อเสนอของกลุ่มคณะราษฎรที่รีมิกองค์กรนำและเนื้อหาไปสู่การชุมนุมวันที่ สิบสี่ ตุลาคมเมื่อวานมีความน่าสนใจในสถานการณ์ที่หลายฝ่ายเป็นห่วงไม่แค่สองลุงทำเนียบหรือผบ.เหล่าทัพใหม่ที่บอกไว้แล้วว่าโอกาสปฏิวัติเป็นศูนย์เว้นแต่มีเงื่อนไขของสถานการณ์หากแต่ยังรวมถึงบรรดาผู้มีประสบการณ์ตรงทั้งเหตุการณ์พฤษภาทมิฬ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า สมัยเป็นแกนนำนักศึกษารามและเหตุการณ์สลายชุมนุมเสื้อแดง สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ในฐานะแกนนำนปช.เสื้อแดงหยาดตู่จตุพรที่ออกมาประเมินสถานการณ์ท่าทีของตัวละครและองค์กรที่เกี่ยวข้องในท้องเรื่องวันนี้ว่าเป็นห่วงเอฟเฟกต์ที่จะเกิดกับแกนนำและผู้ชุมนุมโดยเฉพาะตั้งข้อสังเกตสามข้อเรียกร้องใหม่ที่แกนนำม็อบนำโดยทนายอานนท์มีการแถลงข่าวเมื่อวานที่มีการย้ำรวมระหว่างข้อเรียกร้องของกลุ่มประชาชนปลดแอกที่เสนอสามข้อเรียกร้องสองเงื่อนไขหนึ่งความฝันกับกลุ่มธรรมศาสตร์และการชุมนุมนำโดยเพนกวินรุ้งอานนท์ที่เสนอสิบข้อเรียกร้อง โดยสามข้อเรียกร้องใหม่ได้แก่หนึ่งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและองคาพยพลาออกสองรัฐสภาต้องเปิดประชุมวิสามัญทันทีเพื่อรับร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนและสามปฏิรูปสถาบันและใช้ชื่อธีมการชุมนุมวันที่สิบสี่ว่าวันที่ราษฎรจะเดินนำ ที่อานนท์บอกว่าเป็นการชุมนุมกึ่งประท้วงที่มีการกดดันรัฐบาลแต่ยืนยันว่าเป็นการชุมนุมโดยสงบโดยมีการแจ้งจัดชุมนุมกับทางตำรวจและมีการรับทราบว่าจะมีการชุมนุมเรียบร้อยแล้ว โดยเขาเชื่อว่าจะมีมวลชนไม่น้อยกว่าวันที่สิบเก้ากันยายนส่วนการเคลื่อนม็อบหรือไม่ยังไม่มีการกำหนดขึ้นอยู่กับสถานการณ์และน้ำหนักแต่การกดดันจะมุ่งไปที่พลเอกประยุทธ์กับสภา ที่จตุพรในฐานะรุ่นพี่ออกปากเตือนว่าหากยังไม่มีการปรับธีมตามกำหนดการและข้อเรียกร้องนอกจากจะส่งผลกระทบแนวร่วมที่จะมาร่วมในการไล่ลุงแล้วยังอาจนำไปสู่ความบานปลายที่เขาใช้คำว่าอย่าทำให้ม็อบสิบสี่ตุลาเป็นหกตุลาโดยชี้ถึงสัญญาณท่าทีจากศูนย์อำนาจที่สำแดงผ่านท่าทีทางการเมืองกับอาการยื้อเวลาการแก้รัฐธรรมนูญวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมาและมีท่าทีล่าสุดว่ายังจะยื้อต่อ ที่ทำให้ถูกมองว่าผลักให้มีการไปแก้ปัญหาบนถนนทั้งที่เป็นรูระบายที่จะทำให้สถานการณ์ไปถูกลากไปสู่เงื่อนไขและความรุนแรงกับการชุมนุมที่มีตัวอย่างให้เห็นจากภาพการชุมนุมวันที่ สิบเก้า กันยายนที่ม็อบเสนอ สิบ ข้อเรียกร้องทำให้ลุงทำเนียบกลายเป็นชิวๆไป ที่ก็สอดรับกับข้อสังเกตจากอดีตกุนซือรองนายกรัฐมนตรีที่มองว่ากำลังพลบางพวกสนับสนุนแกนนำรับจ็อบล้มสถาบันและปกป้องจากคดีความทั้งที่กระทำความผิดมากมายแต่ปล่อยให้ลอยนวลเพราะอะไรนั่นเพราะต้องการนั่งบนภูดูพวกรับจ็อบชนกับสถาบันแล้วนักการเมืองก็ตีพุงสบายหรือไม่ ทั้งหมดทั้งมวลต้องติดตามต่อว่าสถานการณ์จากสัญญาณเหล่าบรรดาตัวละครอำนาจกับสถานการณ์ม็อบในสัปดาห์หน้าจะมีความเปลี่ยนแปลงที่ส่งผลกระทบให้ลดสอบเนื้อหาลงหรือมีการดำเนินการให้ผ่อนคลายไปลากไปสู่เงื่อนไขความรุนแรงดังที่เกจิม็อบอย่างตู่จตุพรเตือนไว้หรือไม่ที่ทั้งหมดจะออกหัวก้อยยังไงลุงทำเนียบก็ต้องรับหน้าเสือในการจัดการไม่ให้เกิดปัญหา